ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าฉันเพิ่งคบกับเขาได้แค่3 เดือน แต่ฉันกลับรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากกว่าตอนที่ฉันเคยคบกับคุณมาตลอดระยะเวลา3 ปี
อะไรนะ
นี่คุณจะไปเจอพ่อกับแม่ฉันงั้นเหรอ
ใช่ครับ เราก็คบกันมาตั้ง2 เดือนแล้ว ผมว่าผมรีบไปพบพ่อแม่คุณดีกว่า แต่ที่สำคัญ ผมกลัวผู้ชายคนอื่นน่ะจะมาตัดหน้าผมไปซะก่อน
เพิ่งเลิกกับผมได้ไม่นาน คุณก็ไปแต่งงานกับเขา ไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าฉันเพิ่งคบกับเขาได้แค่3 เดือน แต่ฉันกลับรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากกว่าตอนที่ฉันเคยคบกับคุณมาตลอดระยะเวลา3 ปี
อะไรนะ
หิวจังเลยค่ะที่รัก วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ
ผมกินเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณอยากกินอะไรอ่ะ คุณก็สั่งกินเองแล้วกัน
แต่วันนี้คุณบอกว่าคุณจะรอกินข้าวเย็นกับฉันไม่ใช่เหรอคะ
ผมหิวผมก็เลยกินก่อน ทำไมผมต้องรอคุณด้วยล่ะ ก็แค่กินข้าว คุณกินเองไม่ได้หรือไง
นี่คุณมาได้ไงคะเนี่ย
ตอนเช้าคุณรีบออกจากบ้าน ผมเห็นว่าคุณลืมมาข้าวกลางวันมาด้วย ผมมาธุระแถวนี้พอดี ผมก็เลยแวะมาให้คุณด้วยนะครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
แหมน่าอิจฉาจังเลย มีแฟนน่ารักแล้วก็ดีอย่างเงี้ย แกรีบเปิดตัวแฟนได้แล้วนะ
ใช่ น่าอิจฉาเนาะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเลิกงานแล้วผมมารับคุณกลับบ้านนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่ที่ฉันได้รู้จักกับเขา มันทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆ และได้รู้ว่าการเอาใจใส่ ความเป็นห่วงเป็นใยที่มีให้กัน คือการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูด
เออ เอาเข้าไปสิ มา แน่จริงมาเข้ามา เออ
อังคะ ฉันรู้สึกปวดท้องมากเลยค่ะ คุณช่วยไปซื้อยาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เอาไป เออ สุดไปเลยเพื่อน
ทำไมถึงเอาน้ำเย็นให้ฉันล่ะ
เรื่องมากจริงๆ ถ้าคุณอยากเอาน้ำอุ่นอ่ะ คุณก็ไปเอาเองเลยไป น่ารำคาญ
ฉันออกไปทำธุระก่อนนะคะ
รอแป๊บหนึ่งสิครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวคุณมานั่งนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนะครับ จะได้ช่วยบรรเทาการปวดท้องได้
คุณรู้ได้ไงคะว่าฉัน
อันนี้ให้คุณนะครับ เรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณ ผมก็ต้องรู้สิครับ
สิ่งที่ฉันได้สัมผัสจากตัวเขา คือความรักและการใส่ใจรายละเอียดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ อังคะ ฉันซื้อของที่จะเอากลับบ้านไว้แล้วนะคะ ปีใหม่ปีนี้คุณกลับบ้านกับฉันนะคะ จะได้ไปเจอพ่อแม่ฉันด้วย
ผมว่าผมยังไม่พร้อมที่จะไปเจอพ่อแม่ของคุณ ไว้ค่อยไปปีหน้าแล้วกัน
แต่ว่าคุณรับปากกับฉันแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าปีใหม่ปีนี้คุณจะไปพบพ่อแม่ฉัน นี่ฉันก็บอกพ่อแม่แล้วนะคะ
ผมคิดว่ามันเร็วเกินไป ผมยังไม่อยากไป
นี่เราคบกันจะ3 ปีแล้วนะ คุณจะให้ฉันรออีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่คุณจะพร้อมสักที นี่คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย
ผมก็ซื้ออาหารเสริมแล้วก็เสื้อผ้าของพ่อแม่คุณมาไงครับ อีก2 วันก็ถึงวันหยุดของคุณแล้ว ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะพาคุณกลับไปเที่ยวหาพ่อแม่นะครับ
นี่คุณจะไปเจอพ่อกับแม่ฉันงั้นเหรอ
ใช่ครับ เราก็คบกันมาตั้ง2 เดือนแล้ว ผมว่าผมรีบไปพบพ่อแม่คุณดีกว่า แต่ที่สำคัญ ผมกลัวผู้ชายคนอื่นจะมาตัดหน้าผมไปซะก่อน
ก็แค่เหตุผลเล็กๆน้อยๆพวกนี้ คุณก็เลยไปแต่งงานกับเขาเนี่ยนะ
ใช่ มันก็ยังดีกว่าคนบางคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจกันและกัน แบบนั้นมันทำให้ฉันเสียเวลาในการใช้ชีวิตคู่ซะมากกว่า
ที่รักครับ รอผมนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
แล้วคนนี้เขาคือใครเหรอครับ
อ๋อ ก็แค่คนถามทางนะคะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก เราไปกันเถอะที่รัก ความรักที่ดีคือการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซื่อสัตย์และรักษาคำพูด ตอนนี้ฉันได้เจอผู้ชายที่รักฉันจริงๆแล้ว